สวัสดีครับผมโจนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกแก่งเสี้ยวนะฮะ มาอยู่กับสันติอีซูซุ สาขา
หล่มสักนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสมาออกบูธนะคะที่ตลาดนัดแก่งเสี้ยวค่ะ ก็ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาที่นี่ค่ะแล้วก็วันนี้ก็มีบูธโรดโชว์เป็น mini road shows เล็กๆค่ะ เอารถมาให้พ่อแม่พี่น้องชาวแก่งเสี้ยวแล้วก็คนที่มาเดินตลาดนัดทุกคนน่ะก็คือได้เห็นรถคันจริง แล้วก็โปรโมชั่นที่ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับคนพื้นที่โดยเฉพาะค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินดู รถนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็น กระบะตอนเดียวพร้อมคอก อันนี้
นี้นะคะ อันนี้จะบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็นรถตัวเดียวตัว Spark นะคะ ตัวนี้จะเครื่องยนต์ 3.0 เหมาะสำหรับการบรรทุกเลยโดยเฉพาะค่ะสำหรับคันนี้นะจะเป็นโปรโมชั่นที่มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกลายแม็กได้เองแล้วก็สามารถปรับแต่งช่วงล่าง หรือว่าเสริมแหนบเสริมเพลาให้เหมาะสำหรับการบรรทุกทุกๆฟังก์ชันเลยนะคะ ตรงรั้วคอกรั้วด้านหลังเนี่ยเราสามารถออกแบบดีไซน์ให้เป็นตัวของลูกค้าเอง สมมติคุณพี่อยากได้อย่างเงี้ยอยากได้รั้วต่ำรั้วสูงบอกเราเลย
อ๋อ
อยากเสริมแหนบเสริมเพลาเท่าไรบรรทุกหนักเท่าไรบอกเราค่ะ ตรงส่วนเนี้ยก็คือแบบเนี้ยวันรับรถรับแบบนี้เลยเป็นป้ายแดง แล้วก็ออกแบบตามความต้องการลูกค้า แล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะมีตัวนี้ค่ะพี่ก็คือการจดทะเบียนรถเวลาออกรถไปเราดัดแปลงสภาพแบบเนี้ยเราจะมีใบ
อ๋อ
cer วิศวกรเซ็นให้ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
แล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งที่แถมให้ก็จะคุ้มครองตั้งแต่ล้อแม็กแล้วก็ยางแล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่อพ่วงเสริมออกมาด้วย
อุปกรณ์ด้วย
ใช่
เนี่ยนะ
ก็ไม่ได้คุ้มครองแค่ตัวรถอย่างเดียว อันนี้รุ่นนี้ขายดีมากพี่ คนพ่อแม่พี่น้องชาวลมเก่าเนี่ยชอบมากสำหรับตัวนี้พร้อมใช้งานเลย แล้วก็เครื่อง 3,000 ด้วยตัวนี้ ค่ะ
แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Highlander นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.9 พี่เหมาะสำหรับคนที่บอกว่าขับขี่ในเมืองแล้วก็แบบอยากได้สไตล์ยกสูง เป็นรถครอบครัวที่หล่อแบบหล่อตั้งแต่ออกจากโรงงาน คือแบบยังไม่ต้องแต่งเติมเลย อันนี้เป็นแม็กของตัวรุ่นเลยโดยเฉพาะแล้วตัวนี้เป็นสีเทาใหม่ด้วยค่ะ ก็จะเป็นตัวสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้ตัวนี้ราคาไม่แรงด้วยคุณพี่จ๋าตัวนี้ถ้าเป็นตัวยกสูง
แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ
ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น FRR นะคะ จะเป็นตัว 210 แรงค่ะ ก็เป็นรถบรรทุกขนาดกลางนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการบรรทุกไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็น ไซส์นี้ก็จะเป็น FRR Max Talk นะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับการบรรทุกแบบ ขนหินขนวัสดุทางการก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะ ขนดินบ่อดินอันนี้จะเหมาะแบบมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็มีโปรด้วย หลายคนบอกว่าออกรถ6ล้อพี่ต้องใช้เงินเยอะใช่ไหมอันนี้เรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยนะ
ฟรีดาวด้วยเหรอ
ทุกคันที่เราเอามาโชว์เนี้ยคือมีฟรีดาวน์หมดเลยนะคะ แล้วก็ออกรถทุกอาชีพด้วย
อ๋อ
ตัวนี้มี 210 แรงกับ 190 แรงค่ะ แล้วก็ออกแบบได้เหมือนเดิมนะพี่ อันนี้เป็นดัมต่อสำหรับบรรทุกดินบรรทุกหินทรายใช่ไหมคะ แล้วเราก็ แล้วเราก็จะมีสำหรับตัวที่แบบว่าอยากได้บรรทุกแบบต่อพ่วงเวลาแบบเอาบรรทุกผักหรือขนอะไรหรือว่าจะต่อเติมเป็นรถติดเครนติดรถเนียบอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่พี่ใช้งานเลย
แล้วตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่
ราคาเงินสดอันนี้อยู่ที่เงื่อนไขแล้วก็การต่อตัวถังด้วยเดี๋ยวมาคุยกับพี่ที่ปรึกษาการขายที่บูธได้เลย
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีราคาตัวเปล่าแล้วก็ตัวถังที่พี่อยากได้นี่เราก็จะคำนวณให้เริ่มต้น
แต่ราคาก็อยู่ประมาณล้าน
นิดนิด
นิดๆล้านนิด
ลิตรล้านนิดนิดจะบอกก่อนว่า เป็นราคาที่จับต้องได้สมเหตุสมผล
ๆอ่าฮะ
ไม่แรงแน่นอนแต่ว่าคุณภาพการใช้งานก็คือตรงตามโจทย์อยู่ที่พี่ใช้งานเลย
ก็คือมันก็มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีฟรีดาวน์รถที่เห็นมา 3 รุ่นเนี่ยจะเป็นฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะคะ ก็อยู่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเครดิตลูกค้าด้วยต่างๆ ด้วยอะไรใดๆอย่างนี้ค่ะ
ก็ปรึกษาได้
ปรึกษาได้ก็จะบอกก่อนถ้าจะให้มาบอกว่าแบบเอ๊ะทำไมหลายคนสงสัยบอกว่าเอ๊ะมาออกบูธแบบเนี้ยไม่ติดป้ายโปรโมชั่นตามหลังคารถ
อ๋อ
ของเราอ่ะจะเป็นโปรโมชั่นออกแบบตามสั่งค่ะเหมือนอาหารตามสั่งเลยพี่ชอบทานอะไรไม่ชอบทานอะไร อยากได้ค่างวดเท่าไหร่อยากส่งค่างวดเท่าไหร่มาคุยกันเป็นเคส by เคส
อ๋อ
บางคนสะดวกเท่านี้ บางคนสะดวกดาวน์น้อย บางคนสะดวกผ่อนเบา อันเนี้ยก็สามารถคุยกันได้ค่ะ
อ่า ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับจะเป็นประเภทรถ บรรทุกนะฮะแต่ละแบบนะครับซึ่งจริงๆจะมี MU-X ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น PPV 7 ที่นั่งเป็นรถครอบครัวค่ะ วันนี้ Mu X ไม่ได้มาโชว์
อ่า
แต่ว่าถ้าสนใจยังไงเนี่ย วันนี้สามารถแวะมาที่ตลาดนัดแก่งเสี้ยวเนี่ย มาขอ contact นะคะ กับพี่ๆที่ปรึกษาการขายมาทดลองขับให้นอกสถานที่ด้วยอยากดูรุ่นไหนวันนี้ไม่ได้เอามาไม่เป็นไร
อ่า
เดี๋ยววันนั้นวันที่อยากทดลองขับนอกสถานที่เดี๋ยวเราขับมาให้ดู
หรือถ้าอยากจะเข้าไปเยี่ยมชม ที่โชว์รูม
โชว์รูมสาขาหล่มสักนะ ตรงข้าม
ใกล้ใกล้สุดก็คือหล่มสัก
ใช่ค่ะ ก็ไปเจอกันได้นะคะ ก็จะดูแลลูกค้าตั้งแต่วันที่คุณลูกค้าอยากจะซื้อเลย วันแรกเลยสนใจอยากซื้อก็มาคุยกับเรา ระหว่างซื้อก็ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็หลังการขายก็ดูแลต่อเนื่องค่ะ
ก็ฝากไว้นะครับก็มีทีมงานเนาะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีใครบ้าง ขอเซลล์สักคนนะครับ
พี่เอค่ะ
เซลล์สักคนนะครับ
พี่เอขอเชิญพี่เอหน่อย
ครับ
ก็อันนี้เป็นฝ่ายขายเนาะฝ่ายขาย
ครับผมฝ่ายขายรถบรรทุกอีซูซุสาขาหล่มสักครับรถบรรทุกโดยเฉพาะ
มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
เบอร์โทรเซลล์
เอ้ยเบอร์โทรผมนะครับ0991433447ครับ
ก็ใครสนใจนะครับก็เบอร์โทรตามนี้เลยแล้วมีเซลล์อีกไหมครับ
ครับ
หรืออันนี้เป็นคนพนักงานขับรถหมดเลย
อันนี้เป็นฝ่ายขายหมดเลยครับบุ๋มเชิญครับ
เราบอกเบอร์หน่อยครับเบอร์หน่อยครับ
น้องนิ่ม
แนะนำตัวบอกเบอร์หน่อย
สวัสดีค่ะ เซลล์บุ๋มบิ่มค่ะอีซูซูหล่มสักนะคะเบอร์โทร 0995647552 สนใจรถกระบะป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ แคป4ประตู ติดต่อบุ๋มได้ที่อีซูซูหล่มสักค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์นุ่มนิ่มนะคะ ที่ปรึกษาการขายของ Isuzu สาขาหล่มสักนะคะ ก็ติดต่อ รถใหม่ป้ายแดงได้เลยค่ะ เบอร์โทรนะคะ 092 676 8326 ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ๋ออีกคน <laughs> นึกว่าหมดแล้ว
เซลเดียอีซูซุนะคะ ติดต่อออกรถโอ้
ไม่ เอาไม่เสียงไม่เข้า
สวัสดีค่ะ เซลเดียอีซูซุนะคะ สนใจรถใหม่ป้ายแดงอีซูซุเชิญที่โชว์รูมหล่มสักหรือติดต่อทางเพจก็ได้นะคะอีซูซุป้ายแดงเซลเดียค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับก็ฝากไว้นะครับสามารถมาเยี่ยมชมบูธได้นะครับ วันนี้ก็เจอกันอยู่ที่แก่งเสี้ยวนะครับก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับบูธอีซูซุนะครับสันติอีซูซุเนาะหล่มสักนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ